คลิปนี้เราสิมาเบิ่งเอาไก่ออกจากตู้ฟักครับผม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการมัน บ่ออกแล้วนะครับถาดหนึ่ง นี่ครับ เอาอนุบาลต่ออีกนะครับเห็นบ่ เรียกตัวครับรุ่น
บ่ทันได้นับครับเพราะว่า ชุดนี้มันมีอยู่ห้าสิบหกหน่วยนะครับไข่
อืม
ผมจังสินับอีกทีหนึ่งถ้ามันออกเบิดนี่ครับ เพราะว่าตัวนี้ แยกออกมาอนุบาลไว้ครับเพราะว่าอยู่ในตู้มันแออัดครับ
อนุบาลจักมือเนาะ
ไปเรื่อยๆครับจนกว่า ประมาณแต่แม่นจริงๆก็ประมาณสามอาทิตย์ครับยังเอาใส่กรงใหญ่ครับ
อืม
ให้อยู่นี่นี่ประมาณสามอาทิตย์
โอ้ตัวนี้สีขาวสีขาวก็มีจักตัวเนาะสีขาว
ตัวนี้ใกล้บ้านครับตัวนี้
อืม ไปบ้านฟักน้ำ ขอตู้น้ำ นี่ต้องเปิดไฟตลอดมันบ่นี่
ครับเปิดให้ตลอดแต่ว่าถ้า ถ้ามือมันแดดแต่กลางเว้นถ้ามันแดดก็บ่เปิดครับเพราะว่ามันร้อน
อืม
แต่มื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เปิดให้ครับ
นี่นะครับมาเบิ่งเพิ่นนี่ มันถือว่าแข็งแรงบ่
มาแล้วครับ
ไก่นี่ถือว่าสมบูรณ์ดีบ่นี่
สมบูรณ์ดีครับ ว่า ชุดก่อนนั้นออกมาบางตัวก็สิมีพิการอยู่ครับแต่ตามตามที่เห็นในในชุดนี้ก็
อืม
คือจังบ่มีพิการปานใดนะ
อืม
ยังน้อยอยู่ครับก็เปิดไฟให้
อันนี้ นี่สองสีบ่คือเอิ้น แยกสีเนี่ยนี่
ตัวนี้สีขาวตัวนี้สีด่างครับ
อืมสีด่าง
ตัวนี้ก็เบื้องลักษณะหัวนี่แล้วก็ น่าจะเป็นสีม่วงครับนี่ครับเพราะว่าหัวหัวลาย ตัวนี้
อืม
ตัวนี้สีด่างมันลายหัวที่บ่คือกันครับตัวนี้จะเป็นลายน้อยๆตัวนี้ลายใหญ่ครับแต่แม่นอันนี้น่าจะเป็นออกมาเป็นสีม่วงครับ
อ๋อ ออกมาก็เริ่มกินเลย
แม่นครับเดี๋ยวจังสีเอาเข่าให้ครับตัวนี้ให้
อืม เบิ่ง
ดื่มน้ำไปก่อน
อืม จักตัวห้าสิบบ่ถึงบ่นี่
เดี๋ยวสินับให้เบิ่งครับ
อ๋อ
สอง สี่ หก แปด
มันสองถาดมันสิ
สิบ
ร้อยกว่าอยู่แล้วเนาะ
สิบสองสิบสี่สิบห้า
อืม
ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวนี่นะครับแต่เพราะว่ามันมันอยู่ในถาดนี่มันก็ยังหลายนะครับชุดของเขา
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งตัวนี้ ข้างในนี่กำลังเพาะออกเนาะแม่นบ่
นี่ครับชุดชุดของชุดของตัวอยู่ในตัวลูกไก่ของหันครับเพราะว่าทั้งเบิดว่านั่น
อืม
หาที่หกหน่วยนะใคร
อืม
เพราะว่า นี่กำหนดเขาครับ ผมมาใส่ วันที่สิบสี่ สิบสี่มิถุนา
สี่มิถุนา
กำหนดคลอดสิบเอ็ดกรกฎาคมครับก็คือ มื้อนี้หรือมื้ออื่นพวกก็บ่จักมื้ออื่นบ่จักสิบเอ็ด พวกพอดีครับก็สิออกวันพอดีครับ
อ่า อื่นนี่แหละเนาะนี่มันเริ่มแตกแล้ว
แม่นะครับนี่หมูของเขากะว่ามันใหญ่จักหน่อยก็จังสิเอาไปไว้น้ำหมูมันครับให้มันฝนมันแห้งซะก่อน
อ่า อืม
บัดนี้คือพวกนี้ครับอาทิตย์ถัดไปนะครับ
เออ
เพราะผมสิเก็บใส่อาทิตย์ละเทื่อนะครับเอาไข่มาใส่อาทิตย์ละเทื่อ
อ่า
ประมาณนี้ครับนี่อาทิตย์
เดี๋ยวเบิ่งทาน
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวนี้ก็ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมิถุนา ถึงยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าสิงหา
ออกไล่เรียกันไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลย
แม่นครับ
เอาเบิ่งข้างบนเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็
เบิ่ง
ใช้ได้เลยหากรกฎาคมหอดหนึ่งสิงหาครับผมเอามาใส่ นี่ครับ
อันนี้คือมีเชื้อเบิดบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ต้อง
คือเฮา เฮาสิคัดออกตอนใดตัว
สมมุติว่า ไอ้มันกำหนดออกวันที่หนึ่งสิงหา ถ้าหอดวันที่หนึ่งถ้าหมูเขาออกเบิดถ้ามันบ่ทันออก เอาเอาเอาไปต้มกินก็ได้ครับเพราะว่าถือถือว่ามันมันบ่ออกแล้ว
อืม อืม
นี่คือยกยกตัวอย่างเช่นตัวนี้
อืม
กำหนดคลอดมันสิบเอ็ดกรกฎาคมถ้าหอดมื้ออื่นถ้าบ่ทันแตกคือบ่มีเชื้อคือเอาถิ่มได้ครับ
อืม อ๋อ
มันสิเป็นแบบนั้น
ประมาณจั่งซั้นเนาะ
เพราะว่ามันสิเกินกำหนดมันแล้ว
อ่ามันเกิดแล้วก็บ่ออกก็คือว่ามันเชื้อบ่แข็งแรงคือบ่มีเชื้อ
แม่นครับหรือว่ามันสิเป็นไข่เขาจังซี่เราก็เอาไปกินได้
ประมาณนะ อืม คือว่าถาดแรกเราได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับถาดแรกหาที่หัวพวกนี้ก็ มันมันมันมีหลายอาทิตย์ของมันใส่นำกันครับ
อืม
บางชุดก็ สิบหน่วยบางชุดก็ยี่สิบจังซี่นะครับ
อืม ประมาณนี้ครับแล้วก็มาอนุบาลต่อเนาะ
ประมาณแม่นครับ ครับ
เดี๋ยวจังรอซุ่ม
ก็
คลิปต่อไปนะครับ
ถ้าใครสนใจก็จัง ไปติดต่อเข้ามาครับเนี่ย
ครับผม
นวดลายของคนงาม
ติดต่อตามเบอร์โทรนั่นนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมจะเอาผักมาให้มันกินกินดีนะครับเดี๋ยวเอาหยอดไปกิน
ครับ โอ้ตัวออกมาก็กินดีโลดเนาะ
แม่นครับมันแข็งแรงกว่าไก่บ้านครับเนี่ยนี่
อืม
เพราะว่ามันสัญชาตญาณเป็นเป็นไก่ป่าเป็นสัตว์ป่า
ผู้ใดสนใจก็สั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่นบอกเบอร์โทรไว้นะครับ บอกเบอร์โทรหน่อยนะครับเบอร์ใด
ก็ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะครับ
สามแปดสี่
สามแปดสี่
เก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่เก้าหกนะครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ก็ ลองโทรมาสอบถามมึงนะครับเด้อ
ครับแต่คือคือช่วงนี้ก็ก็ยอดจองก็มีหลายอยู่ครับแต่ว่าก็
อืม
ผมก็พยายามเอาไข่เข้าตู้ฟักเรื่อยๆอยู่ครับ
ตอนนี้มันก็คนจองไว้หลายแล้วนะครับ
จัง
นี่ก็ประมาณจักเดือนนะครับจำหน่ายได้ตน เลี้ยงอีกประมาณจักเดือน
เลี้ยงอีกประมาณสามอาทิตย์กว่าๆก็พร้อมส่งนะครับ
อืม สามอาทิตย์นะครับ
ก็ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดเพิ่นช่วงนี้มันก็มีโรคระบาดอยู่ครับ
อืม
ก็ต้อง แต่ว่ารถส่งเพิ่นก็ส่งปกติคือเคอรี่นี่แหละครับ
ครับผม
ก็บ่ต้องมีบ่ต้องห่วงครับเรื่องการจัดส่ง
ครับ อ่าเดี๋ยวจะจงพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตในเมืองใหม่นะครับนะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ